เมื่อตอนนี้บ่ฮู้จะกินหยังกันครับพี่น้อง เซาะซื้อลาบดีกว่า <laughs> ครับ มาครับพี่น้อง วันนี้ลาบครับ ลาบควายครับ ผักกับครับ มากินด้วยกัน นี่ครับ มันมีเครื่องในด้วยครับ น่าจะอร่อยครับ สุดยอด ยอดมะกอก นี่ครับ มันมีเครื่องในด้วยครับ น่าจะอร่อยครับ